เอาล่ะคุณคิดว่ากล้ามโตๆเหล่านี้ของผมมันมาจากไหนกันล่ะ ถ้าไม่ใช่จากการยกเวทสิสัตว์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลู่วิ่ง F50 หรอก เพียงแต่ว่าผมได้แนะนำลู่วิ่งให้กับคุณลุงทอมและคุณป้ามาท่าใช้ ไม่เชื่อลองไปถามท่านดู
วันนี้ไม่มีโต๊ะ ไม่มีรีวิวอ่ะมีฮะวันนี้มีรีวิวแต่ว่าเราไม่ต้องใช้โต๊ะนะวันนี้เราจะลงไปรีวิวด้านล่างนะครับหลังจากที่มีน้องๆหลายคน อยากจะให้รีวิวไอ้เจ้าตัวนี้เหลือเกินซึ่งผม เพิ่งมีโอกาสได้ทำรีวิวเต็มๆเพิ่งคิดคอนเทนต์ได้นะฮะรีวิวเต็มๆวันนี้สำหรับ Fitex F50 เป็นลู่วิ่งสำหรับ Home Use นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เป็นคนรีวิวเอง เดี๋ยวเราจะมีชาวต่างชาตินะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้เรา นะฮะเดี๋ยวเราพากันเลยดีกว่าเจอกันครับ ไป
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอเป็นผู้ดำเนินรายการแทนบางโยหนึ่งวันนะครับสำหรับการรีวิว Fitex F50 ในวันนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้หมดเลยว่ามันมีสเปคแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยครับ คุณอาจจะเบื่อกับลู่วิ่งที่มันดูโบราณที่มันดูก้องแก๊งชิบหาย แต่ไม่ใช่กับลู่วิ่งของเรา Fitex F50 มันให้อารมณ์เหมือนคุณวิ่งอยู่ในลู่ โดย Fitex F50 เนี่ย มันเป็น ลู่วิ่งที่เหมาะสำหรับการใช้ในบ้านหรือว่า Home Use มากกว่า ดูสิครับระบบไฮดรอลิกมัน โอ้โห มันช่าง Amazing เหลือเกิน ลงมาอย่างช้าๆ แล้วก็สเปคของมันเนี่ย คร่าวๆก็จะมี ลู่วิ่งมอเตอร์ 4.5 แรงม้า ความเร็วก็1 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความชันได้1 ถึง 20 ระดับ โอ้โห มันช่าง Amazing เหลือเกินสำหรับหน้าจอ LCD ก็กว้าง 7.5 นิ้ว ไม่ได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัส ข้อเสียหนึ่งอย่างของเจ้าลู่วิ่งตัวนี้ก็คือช่องใส่โทรศัพท์ มันตื้นเกินไปใส่โทรศัพท์อะไรก็เด้งออกมาหมด ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ปุ่มกด incline ให้มันชันขึ้นแล้วก็ที่วัด heart rate ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มให้กด ความชัน อยู่ที่ระดับ 10 แต่สามารถกดเพิ่มได้ ตามหน้าจอ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นปุ่ม speed ได้สูงสุด 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สามารถเพิ่มได้จนถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว มันช่างวิเศษเหลือเกิน ด้านขวามือก็จะเป็น ที่กดเพิ่ม speed จะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่หน้าจอ ผมได้วัดส่วนความกว้างของลู่วิ่งอยู่ที่ 48 เซนติเมตรพอดีเป๊ะเลย ตามภาพที่เห็นนี่เลย และในส่วนความยาวของตัวถังเครื่องตั้งแต่ต้น หัวของมันจนถึงท้ายไม่รู้กูวัดไปทำไมเหมือนกันก็ยาวอยู่ที่ ดูตามภาพได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 183 เซนติเมตรซึ่ง สำหรับคนตัวสูง 180 ก็สามารถ นอนราบแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าได้เลยจะทำทำไมก็ไม่รู้ สำหรับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเจ้าลู่วิ่งตัวนี้ก็คือ มันจะ ลาดเอียงลงไปทางด้านหลังซึ่งไม่ตรงแนวระนาบ กับพื้น คุณจะต้องซื้อยางเป็นก้อนแบบผมหรือหา หนังสือหรืออะไรก็ได้มาหนุนให้มัน เป็นแนวราบระนาบเดียวกันกับพื้นดังตัวอย่าง ส่วนความยาวตั้งแต่ต้นจน ปลายของลู่วิ่งจะอยู่ที่130 กว่าเซนติเมตรซึ่งคุณวิ่งยังไงคุณก็ไม่มีทางหลุดลู่วิ่งแน่นอนทั้งความกว้างและความยาว ทั้งนี้ทั้งนั้นผมได้ทดสอบการวิ่งให้ดูลองดูตามภาพได้เลยครับว่า มันน่าใช้ขนาดไหนโอ้พระเจ้า โชคอัพมันช่างดีเด้งเหลือเกินไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไป โอเค เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมการรีวิวลู่วิ่งแบบคร่าวๆกันไปแล้ว ติดใจสงสัยตรงไหนสอบถามผมได้ inbox มาได้เลย หรือว่าจะส่งอีเมลมาก็ได้ แต่ถ้ายังสงสัยอยู่แล้วก็ไปฟังลุงทอมผม อีกสักรอบหนึ่งครับ
สำหรับลู่วิ่ง Fitex F50 ตัวเนี้ยนะลุงใช้วิ่งทุกเช้าเลยหลานเย็บเชนโก้มันซื้อให้ลุงเนี่ยทุกเช้าเนี่ยลุงต้องมาวิ่งละ3 กิโลบ้าง5 กิโลบ้างแล้วแต่ว่าวันไหนลุงจะไหวลุงอยากจะบอกว่ามันใช้ดีจริงๆมอเตอร์รับประกันตั้ง7 ปีนะลุงก็ชอบมากๆเลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่ลุงใช้มันไม่มีปัญหาเลยจริงๆ ไม่เกี่ยวหรอกซื้อมาเลยใช้ดู
<laughs>